มยุราครบสูตร
สนับสนุนโดยสนุกกับการไดเอทแบบไม่ต้องอด อาหารสุขภาพ CP Balance ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม อร่อยคู่ครัวไทย ยูรา Super Corrective Serum นวัตกรรมใหม่เพื่อผิวกระชับเรียบเนียนแลดูอ่อนเยาว์โทร 02 721 3555
Tôt j'ai mangé de l'autocar, avec ses jantes,
ตอนนี้ใหม่ก็อยู่กับคุณออนอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม คุณออนเมื่อกี้นะวาฟเฟิลแฮมชีสอร่อยมากหอมมาก และตอนนี้ก็จะมาดูกันนะคะว่าเขามีส่วนผสมอะไรบ้าง
จริงๆ ส่วนหนึ่งที่มันอร่อยเพราะว่าเราทำแป้งใหม่ๆ ทุกวันด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก่อนจะมาเป็นแป้งเนี้ยคือเราใช้ส่วนผสม4อย่างนี้ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์
ค่ะ ค่ะ
มีเนยสด มีนมสด แล้วก็มีไข่ไก่สดนะคะแล้ว
แค่นี้เหรอคะ
ใช่ค่ะก็จะกลายมาเป็นเจ้านี่
ตีตีแล้วก็ผสมเก็บไว้
ใช่ค่ะ แต่ว่าจะพยายามใช้ใหม่ๆทุกวันที่เราจะทำมันจะมีแฮมชีสด้วย จะใส่ตัวแป้งเนี้ยค่ะลงไป ก็ถ้าเป็นแฮมชีสแต่ยังใส่ไม่เต็มนะคะ เพราะว่าเราจะเอาแฮมกับชีสใส่ด้วยนี่อันนี้ก็แบบใส่เกลี่ยให้ทั่วๆ แล้วก็ชีส แล้วก็ใส่แป้งเข้าไปอีกค่ะ
ค่ะ
ให้เต็ม
อ๋อ
เวลาทำจะชอบล้นนะคะ เพราะว่าชอบใส่เยอะ โอเค แล้วก็ปิด
มาแล้วเดี๋ยวเราก็รอ
แล้วก็รอ ใช่ ประมาณ3นาทีค่ะ
หอมแล้วด้วย
เปิดเลย
กลิ่นมาเลยค่ะ
กำลังสวยเลย แล้วก็ถ้าอยากทานกรอบๆก็จะต้องเอาออกมาแล้วจริงๆกลับด้านตรงนี้ก่อน แล้วรอแป๊บหนึ่ง มันจะกรอบ ให้แบบให้ไอน้ำมันระเหยออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ประมาณนี้ แล้วก็เวลาเสิร์ฟที่เมื่อกี้คุณยายไหมทานนะคะ เราก็จะมาหั่น
อยากจะกินอีกรอบนึงเลย หรือว่าจะทานคู่กับซอสพริกผสมมะเขือเทศแบบเผ็ดกลางเผ็ดน้อยเผ็ดมากอันนี้ก็เลิศเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็ได้นะ เรียบร้อย
ของแม่ประนอมเนี่ยพร้อมจัดเลยนะคะอ่ะ
<laughs>
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมวอฟเฟิลแฮมชีสค่ะ
Tôt j'ai mangé de l'autocar, avec ses jantes, avec ses phares. Ensuite j'ai fumé une berline,
อ่ะแล้ววันนี้นะคะใหม่ก็ต้องขอขอบคุณคุณออนมากๆนะคะ ที่ได้มาทำเมนูวอฟเฟิลแฮมชีสให้ใหม่แล้วก็คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ CP CP เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม ตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยกว่า 50 ปี
ต้องลากเก้าอี้มานั่งคุยเลยจ้า
อืม อร่อยอร่อยมากเลยเสร็จแล้วเหรอ
โอ้โห แม่พี่ตั๊กค่ะ
ฮะ
คุณน้องไปมาฟึบเดียวออกมาหมดแล้วเหรอคะ
อืม หมดแล้ว
เสีย
อร่อย วันนี้ไม่ต้องกินกาแฟเย็นหนึ่งวัน <laughs> เป็นไงบ้างวาฟเฟิลแฮมชีสของเธอ
อุ๊ยอยากจะกินก็ไม่ได้กิน โอ้โห ส่วนผสมไม่เยอะเลย
อืม
แต่เขาทำสดใหม่วันต่อวัน เขาพยายามที่จะทำวันต่อวันแบบ
ใช่ไหม
มันจะได้ความหอม แต่น้องทำไม่ไหวหรอก
ดีแล้ว ทำไมไม่แต่รู้ไว้อย่างเงี้ยดีแล้ว
ถ้าทำวันต่อวันน่ะ
เราจะได้ทำทานที่บ้านบ้าง แต่ถ้า ขี้เกียจทำก็
มาทานที่ร้านฮะ
เออนะต้องขอบคุณไว้ด้วยนะคะสำหรับ
ดีที่สุดเลย
JAIYEN CAFE สุขุมวิท33ขอบคุณไว้ด้วยอันนี้
ใช่แล้วค่ะ
มาถึงคำถามที่เราถามเรื่องวอฟเฟิลแฮมชีสกันหน่อย
เออ
อ๋อ อะไร ทำอะไรไปเหรอ ฮะ
มาพูดถึงคำถามดีกว่าค่ะ
เออคำถาม
ว่าวันนี้เมนูที่ใหม่เข้าครัวเนี่ยนะคะใหม่ไปทำเมนูอะไร
โอ้โห
คุณพี่
พูดไปรู้สึกจะพูดไปประมาณ72ครั้งแล้วง่ายมากเลยเมนูอะไรเอาถามคำถามนี้จริงนะ
โอ้ ใช่ค่ะคำถามนี้
คำถามนี้นะคะเมนูที่ยายไหมทำคืออะไรจะมีผู้โชคดี3ท่านที่ตอบถูกจะได้อะไร
จะได้บัตรกำนัลนะคะมาทานขนมแล้วก็ไอศครีมที่ร้าน JAIYEN CAFE ค่ะคุณผู้ชม
อร่อยอร่อยจะมีผู้โชคดี3ท่านส่งมาได้ตามที่อยู่คือ
ที่อยู่ก็คือจะมีอีเมลนะคะมี Facebook แล้วก็มีตู้ปอนอที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะส่งกันเข้ามานะคะ
นี่ ส่งกันเข้ามาเยอะๆวันก่อนเนี่ยช่วงปีใหม่เห็นไหมโอ้โหตู้เขาแตกเลย
กระหน่ำนี่มาเห็นเขาขนมา
โอ้โหตู้เขาแตกแตกไปเลย
แล้วเขาแอบกระซิบด้วยนะว่า
<laughs> หัวแตก
เอาเหรอ
<laughs> หัวแตกไปเห็นตู้แตก
หมายอยากจะล็อบบี้มากเลยเขาบอกไม่ได้นะเขาโชว์หมดเลยนะว่ารายชื่อใครต่อใคร
ว่า ไม่ได้ ไม่ได้พิธีกรไม่มีสิทธิ์อยากกินจะต้องออกตังค์เอง
โอ้โห อารมณ์เสีย
นะอะไรอย่างนั้นนะขอบคุณสำหรับร้าน JAIYEN CAFE สุขุมวิท33ขอบคุณซาลอนเดอจีนนะคะซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่โครงการ @27/1 ใช่ไหมถูกนะถูกนะ
ใช่แล้วค่ะถูกต้องค่ะสุขุมวิท33นั่นเองนะคะแล้วก็หมายขอบคุณไว้ด้วยนะคะสำหรับร้าน
แวะมาได้เลย
Wonder Wall ค่ะคุณผู้ชม
นะคะขอบคุณไว้ด้วยนะคะป่ะเราลาคุณผู้ชมไปก่อนเวลาเดิม
ค่ะ
4:30 นโดยประมาณนะคะเราจะมาพบกันที่นี่ทางช่อง 5 กับรายการ
มยุราครบสูตร
มยุราครบสู ตรวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ